สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ตอนนี้เราขับรถอยู่บนถนนหมายเลข 331 ค่ะ จากอำเภอสัตหีบ จังหวัด Chonburi นะคะ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หรือมุ่งหน้าไปทางกบินทร์บุรีนะคะ สังเกตสองข้างทางนะคะ เราจะเห็นร้านขายสับปะรดนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีทุกระยะนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งที่เราผ่านมา นี่นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าสับปะรดค่ะ แล้วก็สับปะรดอำเภอศรีราชาเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อมากนะคะ เดี๋ยวเราแวะซื้อแวะชิมกันนะคะ ไปกันค่ะ เราขับรถมานะคะจากอำเภอสัตหีบตามถนนหมายเลข 331 นะคะ มุ่งหน้าไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ไปทางกบินทร์บุรีเนี่ยถนนเนี้ย 331 นะคะ เราจะเห็นทางด้านซ้ายมือร้านขายสับปะรดนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นู้นมองไกลไปนู่นค่ะสุดลูกหูลูกตา ร้านเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สับปะรดออกใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นฤดูสับปะรดด้วยช่วงนี้เป็นฤดูสับปะรดนะคะ สับปะรดศรีราชาค่ะ เขาขึ้นชื่อมากนะคะ แต่ละร้านนี่เห็นไหมคะ ขึ้นป้ายค่ะ 80 อะไรประมาณเนี้ยหมายถึง 8 กิโล 100 บาท หรือ 10 กิโล 100 บาทนะคะ นี่ค่ะ โลนะคะ10 หรือ 8 เนี่ยประมาณเนี้ยก็จะแบ่งตามขนาดค่ะ แบ่งตามไซส์นะคะ อย่างเช่นไซส์เล็กอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ได้เล็กมาก อันนี้ 8 กิโลร้อยนะคะ และดูไซส์นี้ค่ะ ไซส์จิ๋วค่ะ เล็กสุดนะคะ เนี่ยน้องเล็กที่สุดเลยนะคะ คือ 10 กิโล 100 บาทนะคะ ใครที่ไม่ชอบลูกใหญ่ๆ ชอบผ่าครั้งเดียวปอกครั้งเดียวแล้วกินเลยเนาะจะพอดีนี่ค่ะ ลูกเล็กๆ อันนี้ 10 กิโล 100 บาทนะคะ และลูกใหญ่ค่ะ เขามีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ยังเขียวๆอยู่นะคะ นี่เราดูนะคะ เขาจะจัดเป็นชั้นอย่างนี้ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดละเนาะ
ใช่ครับใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ 6 กิโลร้อยนะคะ 6 กิโลร้อยหวานฉ่ำนะคะ สับปะรดศรีราชานะคะ ขึ้นชื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยแวะซื้อได้เลยนะคะ มีหลายร้าน นี่เห็นไหม ใครไม่มีเงินสดมาซื้อก็จ่ายผ่านแอปผ่านธนาคารได้นะคะ มีทั้งพร้อมเพย์โอ้ยสบายมากเลยค่ะ ทุกวันนี้ง่าย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ง่ายมากเลยที่การจ่ายเงินการซื้อของทุกวันนี้ไปแต่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว
ใช่แล้ว
ก็ <laughs> ก็ซื้อสินค้าต่างๆได้แล้ว ไม่ต้องมีเงินสดนะคะ เนี่ยแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสับปะรดด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรเนี่ย
เป็นสับปะรดกวนครับ
อันนี้คือสับปะรดกวนนะคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นแปรรูปจากสับปะรดสดนะคะ
ใช่ครับ
นี่โอ้น่าทานมากนะคะ แพ็คเท่าไหร่คะ
แบบนี้จะเป็นกล่องละ50ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นกล่อง
แบบนี้จะเป็นแพ็คละ100ครับ
โอ้ทำไว้น่ารักเลยค่ะ อันนี้แพ็คละ100 นะคะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นกล่องขนาดนี้นะคะ คือกล่องละ50 บาท
ใช่
นะคะ แล้วมี ตรงนี้ คือ ปอกไว้แล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อยนะคะ แช่เย็นๆไว้ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอยากทานตอนนั้นเลย
เราแปรรูปได้หลายอย่างเป็นน้ำก็ได้
ก็ซื้อได้เลย อ๋อ ที่แปรรูปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ค่ะ เป็นอันนี้คือน้ำสับปะรดนะคะ
ใช่ครับ
น้ำสับปะรด
ไม่ใส่น้ำตาล
สดๆไม่มีน้ำตาล
ใช่ครับ
ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่ผสมน้ำเปล่าด้วย
โอ้ ดูแช่เย็นไว้เลย บอกเนี่ยน้ำสับปะรดสดนี่นะคะ คือไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำสับปะรดล้วนๆเลย โอ้ น่าทานมาก น่าทานมาก เห็นไหมคะทำสดใหม่สะอาด
สะอาดแน่นอน
นะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราผ่านไปผ่านมาแถวนี้เราแวะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เรามีเราแปรรูปได้หลายอย่างจากสับปะรดนะคะ เช่น ทำสับปะรดกวนใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เป็นน้ำ
และก็ทำน้ำสับปะรดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะน้องบอกว่าเขาทำได้หลายอย่างจากสับปะรดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ขายดีไหมคะ แต่ละวัน ขายได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
พอได้ครับได้เรื่อยๆครับ
โอเคนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แถวนี้แวะซื้อเลยค่ะ เนี่ย จากสัตหีบมานะคะ นี่อยู่ข้างทางซ้ายมือนี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ จอดร้านไหนนะคะ ร้านนี้ก็น่ารักค่ะ นี่น้องน่ารักนะคะ โอเคค่ะ เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราเดินทางต่อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ